Toyota Mighty X ครับ ปี 1995 เครื่องเดิม 2L โรงงาน ดีเซล 2.5 ครับ หลังคาสูงลงเล่มเรียบร้อย พร้อมเอาทำมาหากินเลยครับ สีสันรอบคันสวย 80% บวกๆ ภายในเบาะผ้าแขนเดี่ยวนะครับ ตามสภาพตามการใช้งานคักๆนิดหน่อยพวงมาลัย Nardi แท้นะครับ แอร์หนาวมาก ช่วงล่างขับขี่ดีมากครับผม แม็กโตโยต้า ยางยังดีครับ โดยรวมรถพร้อมใช้ทำกินเลยนะครับ เล่มพร้อมเอกสารครบ ภาษี64นะครับ ขาดต่อ2ปี คัสซีสวยนะครับ ไม่มีผุ ขายกันถูกๆกันนะครับ มีตำหนิบ้างเล็กน้อยนะครับ ตามการใช้งานนะครับ เดี๋ยวตาเครื่องฟังครับ แอร์โคตรหนาว เครื่องดีมากครับ ขับขี่ดีเลย รถอยู่นนทบุรีไทรน้อยนะครับหมู่บ้านสวีทโฮมปาร์คต่างจังหวัดจองขับส่งให้ได้ ค่าส่งคิดตามระยะทางนะครับ ลองดูลองชมดูครับ สวยๆเลยช้างป่าครับ